สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมายูสคานั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมันเจอกับผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะผมมีรถกระบะสี่ประตูยกสูงออโต้มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะนี่เลยนะครับก็คือเจ้าตัว All New นะครับ dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z DDI Blue Power นะครับเป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ได้เป็น Carry Boy มาให้ด้วยนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะเลขไมล์ใช้งานเพียง หนึ่งแสน กว่าโลนะครับ หนึ่งแสนนิดๆนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเปิดขายที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับผ่อนได้ถึงเจ็ดปีด้วยนะครับตัวนี้สวยมากนะฮะตัวรถคือเดิมๆเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัวรถจะเป็นรถลำดับที่สอง นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะในส่วนของตัวรายละเอียดภายนอกแล้วก็ภายในนะครับของเจ้าตัว dmax นะครับคันนี้ว่าน่าสนใจไงนะฮะใครที่กำลังหาอยู่นะครับบอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะฮะของเจ้าตัว dmax คันนี้นะฮะว่าน่าสนใจไงนะครับตามมาเลยครับผม สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัวนะครับ dmax คันนี้น่าสนใจไงนะครับอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรถนะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะตัวเครื่องดีเซล หนึ่งจุดเก้า DDI Blue Power นะเป็นตัว Z ตัวรุ่นรองท็อปนะครับสี่ประตูยกสูงออโต้นะครับนะมี Carry Boy มาให้ด้วยนะครับตัวรถจะเป็นรถมือเดียวนะฮะ ราคานะครับค่าตัวอยู่ที่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแล้วก็ได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับดอกเบี้ยจะเป็นดอกเบี้ยรถเก๋งเลยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับนะ ในส่วนตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะการันตีบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผม มาพร้อมกับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์เลนนะครับแบบนี้ นะแล้วก็มี daytime นะฮะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าคิ้วต่างๆจะเป็นสีโครเมียมนะฮะมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับผม นะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับป้ายทะเบียนจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับนะอ่าบอดี้โครงสร้างต่างๆอย่างที่บอกนะครับของเรานะครับรับประกันนะฮะโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับขนสารต่างๆเดิมๆนะครับผม บางๆเลยนะนะครับล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับโฉมนี้นะครับยางดันล็อกนะฮะดอกยางนะฮะลึกๆเลยนะครับ ดอกยางยังแบบโหใช้ได้อีกนานนะฮะตัวตัวยางจะเป็นยางปีสองพันยี่สิบสองสัปดาห์ที่ยี่สิบสองเลขสวยด้วยดิสเบรกคู่หน้านะครับ ตรงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ เดิมๆนะฮะไม่มีแบบสนุงสนิมเลยบันไดข้างนะฮะ สี ดำด้านตัดกับตัวสีบรอนซ์นะครับมีโลโก้ HILANDER นะครับกระจกนะฮะเป็นไฟฟ้านะครับสี เดียวตัวรถแล้วก็หูช้างเป็นดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ อ่ะมาดูเป้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะฮะ มาดูภายในกันนะครับรายละเอียดแผงประตูนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็เบ้าเปิดสีโครเมียมนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับหุ้มด้วยกับตัวหนัง นะฮะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับแบบนี้เลยนะครับ ปีวงปีเบาะต่างๆสวยๆนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะ นี่นะครับผมนะตัวน็อตแก้มต่างๆเดิมๆมี cool box มาให้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมสวยๆนะครับ ตัวนี้นะฮะอ่ะไปดูด้านหลังกันนะครับ ในส่วนตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ นะฮะเดิมๆนะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์ตแบบชัดเจนเลยนะฮะ นะของเรารับประกันอยู่แล้วนะครับโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะเบาะสวยๆนะครับ อ่าตัวนี้มีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะครับนะ ก็พวงมาลัย multi cruise control นะครับเกียร์ออโต้หก speed นะครับเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม นะฮะ นี่บลูทูธบลูทูธได้หมดเลยนะครับ นะแล้วก็ คัสซงคัสซีต่างๆเดิมๆนะฮะมี Carryboy มาให้ไฟท้าย นะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับนะกันชนหลังสเปคเดิมนะฮะนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างนะครับยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยเห็นไหม นะครับ Carryboy liner ติดมาให้ครบนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะ นะอยากให้พี่ๆเข้ามาดูนะครับมาทดลองขับดูนะครับผมกล้าการันตีเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสวยๆนะฮะยางต่างๆปี สองพันยี่สิบสอง หมดเลยนะครับ นะนี่คือภายในนะฮะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม อ่านี่นะครับในส่วนตัวฝั่งคนขับนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ central lock นะครับมีโหมด A off มีโหมดอ่าล็อก ขึ้นลงทางลาดชันนะครับพวงมาลัย multi นะครับนะ อ่านี่เลย นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ส่วนของตัว นะครับเรือนไมล์นะครับ นี่นะครับเลขไมล์นะฮะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยนะฮะหกสิบห้ากิโล นะครับนะเครื่องเสียงต่างๆอยู่ครบนะครับ อ่านี่นะฮะ ยาสตาร์ทรถ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับนะมาดูรถก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่า นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะเพื่อนนะฮะ หนึ่งจุดเก้า DDI Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นะครับนี่ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะ เบรก เอ บี เอส นะฮะห้องเครื่องใสๆนะครับนะ ทางลงทางหน้าต่างๆนะครับ ได้เดิมหมดเลยน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะแผ่นเพจนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลย นะครับ แบตเตอรี่สวยๆนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนเดิมๆนะฮะก็อยากฝากนะฮะสำหรับพี่ๆที่หารุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ ISUZU DMAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z DDI Blue Power นะครับ Double Cab Auto นะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งนะครับนะฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ